เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องเกษตรกรชาวนายังมีข่าวดีมาให้อัปเดตอีก เมื่อธกสโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่องในวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน โอนสูงถึง สี่สิบสอง จังหวัดนะคะ เราจะมาอัปเดตกันว่าใน สี่สิบสอง จังหวัดมีจังหวัดไหนบ้าง ภาคไหนบ้างนะคะ และเมื่อกำหนดวันโอนแล้ว พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจะต้องทำอย่างไรนะคะ อัปเดต ยี่สิบแปด พฤศจิกายน และก่อนไปรับชมรายละเอียด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ มาดูไทม์ไลน์การจ่ายเงินแต่ละจังหวัดนะคะ โดยสนับสนุนเงินให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน ผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีผลิต หกห้าทับหกหก ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะ ยอดจ่ายทั้งประเทศรวม สี่จุดสองเก้าห้า ล้านครัวเรือน จำนวนเงิน ห้าหมื่นหกร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ห้า ล้านบาท เริ่มจ่ายกันวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ โอนรวม แปดแสนสี่พันสิบเจ็ด ครัวเรือน จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสิบห้าจุดสี่แปดห้า ล้านบาท จังหวัดที่ได้รับการโอนในวันแรกนะคะ นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน และลำพูน ถัดมา ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ โอนรวม เก้าแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ล้านบาท จังหวัดที่ได้รับโอนในวันที่สอง ลำปาง น่าน แพร่ อุดรธานี ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และอุบลราชธานี ถัดมา ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ โอนรวม เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบหกจุดแปดแปดสาม ล้านบาท พื้นที่ที่ได้รับการโอนในวันที่สามนะคะ ขอนแก่น สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ นครราชสีมา และยโสธร ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน โอนรวม เก้าแสนแปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่งแปดสาม ล้านบาท พื้นที่ที่ได้รับการโอน แปด จังหวัดในวันนี้นะคะ หนองบัวลำพู หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และชัยภูมิ และ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้โอนรวม ห้าแสน สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน จำนวนเงิน เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสี่จุดสี่เก้าหนึ่ง ล้านบาท พื้นที่ที่ได้รับการโอนนะคะ อำนาจเจริญ ชัยนาท นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง สมุทรปราการ สระแก้ว กาญจนบุรี นครปฐม ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรี กระบี่ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ระนอง สุราษฎร์ธานี ตรัง นครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา สตูล กรุงเทพมหานคร และเลยนะคะ โดยพี่น้องเกษตรกรชาวนาสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธกสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พื้นที่ในการโอน ได้รับการโอนในวันนี้ก็จริง แต่ว่าแต่ละอำเภอแต่ละตำบลอาจจะโอนไม่พร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบหรือสอบถามในส่วนของผู้นำชุมชนหรือที่ธกสทุกสาขานะคะ ว่าในส่วนของตำบลนี้จังหวัดนี้จะมีการโอนวันไหนนะคะ